สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่มาพบกับซองของลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคนคลิปนี้กะซีฟดฟดหน่อยนึงเนาะตอนนี้เฮาอยู่ที่ตาดผาแซดนะทุกคนเฮามาลิ้นมากินข้าวป่าเนาะ นี่เนาะถ่ายเบิ่งบรรยากาศอ้อมๆกันสิประมาณนี้แหละเนาะ ตาดนี้กะเป็นตาดที่อยู่เมืองล้องชานเนาะตั้งอยู่บ้านอันเดินนี่
มันบ่มีจักบ้าน
อันนี้เฮาบ่ฮู้เนาะว่าอยู่บ้านเด้อเนาะเพราะว่า
มันบ่มีบ้าน
มันบ่ได้ระบุบ้านเนาะมีแต่อันอยู่
ป้า
เมืองลองซานเนาะ นี่นะทุกคน
อ้ามีอันพักอันคนเบี้ยฝ่าย
บรรยากาศ บรรยากาศกับประมาณนี้นะ อากาศดีนะทุกคน อยู่ห้านที่ทุกคนเห็นอู้อยู่กองน่าจะบ่เห็นเนาะอยู่ห้านห้านมันจะเป็นด่านเพิงเนาะมีห่างเพิงหลายๆห่างเนาะ
ป้า
อืม
ทำเพิ่งก็เวลา
เพิ่นเพิ่นบอกให้อ่านไปดังไฟอยี่ลุ่มฮะเนาะถ้าดังไฟอยี่ลุ่มฮะลาอ่านเพิงสิไล <coughs> นี่นะก็ประมาณเนี้ยเนาะ มา เดี๋ยวหาซีมาแต่งกินเนาะ ป่านี่เขาซื้อมาแต่บ้าน
แม่ นี่เป็นปากภาษา
ปลากระสังนะ มากับน้องป่านแน่เนาะน้องปาน น้องปาน
สบายดี ลูกมันลืมเกลือ
โอ้เอาเครือมาใช่ปะ จะได้เอามา มันเป็นกินเลยเนาะ
ก็จะเป็นแล้วว่าเขามีน้ำเจียวนี่เหรอ
เอาเวลาปิ้งเลยสัน
มีน้ำเจียวเก็บเหรอ
โอ้โห แป้งนัวดิสัน
เลี้ยงหนูน้ำตาลน้ำซีอิ๊วนะ นี่น้ำตาล
น้ำมัน เฮาซีเฮ็ดพัน เฮาซีเฮ็ดพันป่ากับจุ่มป่ากินเนาะ
ตอนนี้
น้ำนี่ค่ะกะที่ใช้น้ำนี่เนี่ยเลยเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เปื้อนเนาะเป็นน้ำจากธรรมชาตินะน้ำตกตาธรรมชาติเนาะ ความธรรมชาติยุ่งจนตอมหัววิ่งวิ่ง <laughs> ยุ่งตอมหัวอยู่เนาะ
ตัวนั้นแซ่เก็บเหรอ
เออตัวที่
ตัวนี้บริแซ่
ตัวที่จุ่มนะแม่แซะตัวปิ้งบริแซะ
ตกกับบ่มีอันเกลือสมอ
บอกแล้วว่าห้างเอา
เดี๋ยวก็มา
เฮาสินี่เนาะดังไฟอยู่นี่เลยเนาะ ดังไฟเฮ็ดกินอยู่นี่เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะเฮาออกมา เฮากินข้าวแล้วก็ออกมาเนาะปั๊บแต่เฮาออกมาแล้วเฮาก็ซีเฮ็ดกินเลยเนาะเฮาบ่รอลานะบ่รีรอเนาะ โอ้ย ยุงนะ ตอนนี้เฮากำลังดังไฟอยู่เนาะ
ดังไฟเด้อฮึ
เฮาสิเฮ็ดจุ่มเนาะ
ไหน จุ่มเด้อ นี่พูดบ่ เด้อปะ
อันนี้แม่น เฮากำลังเฮ็ดจุ่ม
ดังไฟ
ดังไฟสิเฮ็ดจุ่มเนาะเฮาเคียมหม้อเคียมอันนั้นมาแต่เหือนเนาะอันนี้แม่นดังไว้เฮ็ดปิ้ง
ปลา
ปิ้งป่าเนาะ ของกินเฮาเอามาหลายแนวอยู่เนาะมื้อนี้ นี่เนาะเครื่องเฮาก็มีอันตำมังหุ่งเนาะ ตำมังหุ่ง เฮ็ดจุ่มเนาะแล้วก็เฮ็ดพันธุ์เด้ แต่ว่าตอนนี้เฮายังเอ็ดบ่แล้วจักอย่างเนาะ เฮ็ดกับอัน
เจ้าท่านโตนั่นพุทธเรา
อันดอกเนาะ บ่มีอันคีบใส่
นี่คนเอาข้าวเข้าไปบ่
ทาน ส่งสิบ่คือ
ฮะ
ติดแล้ววะ
ไม่ต้องไปเหรอ ป้อนมันที่ทานทีนะ
มันบ่มีอันคีบ
อ้าวไม่เอา นี่
นี่เนาะอันนี้แม่นเฮาสิจืดลูกซีนเนาะ เฮ็ดแบบสบายเฮ็ดแบบยากเนาะ บ่แม่นแบบสบายแล้วได้อันนี้
แค่สมัดดังสิท่านลงฮะ
ดีแต่เอาโฟมอันนี้มาเนาะพอดีสู้เจล บ่ถามว่าบ่เอาอัน ถ้วยมาว่าบ่พูดเด้อก็ได้
กันไปรอเขา
มันคิดบ่ออกแท้ๆได้อยู่เฮือนน่ะ
ช่วยนี้คิดออก
เอออยู่นี่คิดออกอยู่นี่
บัดยามต้องการอย่างใด
<laughs> ยังบ่ได้เชื่อว่าหั่นน่ะ
ลูกก็คิดบ่ออกคือพี่คิดละออก
หนัง
อืม
เชื่อก็ ลมพัดกันเลย เมื่อมา
อืม
อันนี้หมวกใส่รถอะ
บ่
น้องสาลี่
อืม หมวกปลาเอียน
ไปแล้ว โอ้ ร้อนแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เราก็กำลังทอดลูกซีนนะโอ้เป็นจะแซ่บขนาดก่อนสิดังไฟได้เนาะกินเวลาไปกับประมาณหนึ่งชั่วโมงปลาย
ฮะ
<laughs> นี่เนาะเราก็กำลังเกียมเครื่องเนาะซอยปลาก็เรียบร้อยแล้วเนาะนี่อืม
ไปหาปลาเอี้ยนก่อนเด้อ
อืม
เออ
ไปหาปลาเอี้ยนก่อนเด้อแม่
เออชื่อเราไปยันเออเออไป
ทางนี้กะกำลังปิ้งป่าเนาะปิ้งปลาแด้นี่นะคะทุกคนปิ้งปลาปิ้งลูกซีนนะโอ้บรรยากาศดีมากเลยทุกคนเดี๋ยวเฮาขอตัวอ่าห้างเครื่องแต่งกินก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจึงจะมาเจอกันอีกเทื่อนึงเนาะตอนนี้เรากำลังวุ่นวายเกี่ยวกับการอันนี้ของเราเนาะโอ้ยทุกคนตอนนี้เรากำลังโอ้ยโอ้ย
เกี่ยงเครื่องอาหาร
กำลังเกียมเครื่องเนาะจือลูกซีนอันนี้มันจุ่มเนาะ
ทิ่มลงแล้วมาจม
อันนี้มันเครื่องพันปลาเนาะเอาเอ็ดแบบสดๆเลยเนาะอันนี้ก็แม่นอัน
คือเราก็จะปู
โอ้
ไม่ทู่เนาะ
ทู
นี่มัน
เรา
สั่งตรงจาก
เป็นไม้
<laughs> สั่งตรงจาก
บริษัทพานบัว
บริษัทบัวคำ
สิฟ้าแล้วได้อันนี้กันมาสิ
บัวคำไม่ทู่
เออ
ไม่ทู่ไม่ทู่อนามัยได้มาจากป่าสดๆเลย
ทาแดนั้น
บ่ทันได้ผ่านโรงงานเนาะ
มืดๆเนาะเพราะว่าตอนนี้แดดแห้งขนาด
มันซับแซงกอง
เออ
โอ้ปีกปากว่าชิซุกแล้วกินตามห้อง
โอ้ไปเบิ่งมันบ่แม่นอันไหม้หรือบ่หันไหม้ไว้ก็
ส่งไม่ลูกคะเนคุณนา <laughs> ป้านี่เนาะ
เอา
อ่ะ
ปานไปรีบทุกน้ำมือมือลงค่ะ
เออเออมันไปไกลนี่เด้อเบิ่งมันนี่เด้อ
อาหารเฮาเนาะ
ปานบริบทุกน้ำนะ
เบิ่งมันนี่เด้อไกลเลยเด้อเด้อ
อ้าวคือบ่ข้างหม้อเอ็ดจุ่มเลยสัน
เออเอาไปล้าง
ตำมะฮุ่งก่อนวะ
ปานน้ำมันไหลออกนอกหงายหัวขึ้น
โอ้ขึ้นมาได้ กุ้งพร้อม
มันซึมอยู่ในน้ำค่ะ
เอ็ดจุ่ม
หงายหัวมันขึ้นดูให้เมาเจ้าที่
เอาอันซุปน้ำอันนั้นเด้
ไม่ใช่ไอ้ที่ตักขึ้นนะฮะ
น้ำอันที่เอามา
เออ
ไม่เกิน
ตำเครื่องมันไว้ก่อนเนาะแล้วก็เอาออก
เออ
ฟาวที่ทำยาง
โอ้ตอนนี้อากาศดีขนาดเนาะตัวนี้แม่นอยู่อันผู้ยมเลยวะนี่อยู่ผู้ยมแล้ววะนี่
ก็คือยุ่งเนาะ
อันนี้มันอยู่ภูยมเนาะเฮาขี่รถมาประมาณชั่วโมงนึงว่ะฮอดว่ะ
อัน
สามสิบนาที
สามสิบนาที
แต่บ้านมาฮะก็ประมาณมาฮอดที่ประมาณสิบลักนาทีเองเนาะถึงเนาะ
สิบปลาย
ไป
ประมาณสามสิบนาที
เพราะว่ามาฮอดมองทางแยกตอนเจ็ดลัก
ตัวนั้นคือบ่เอาไว้ใส่นั่นเลย
ได้โย ได้โย
โอ้
ต่ำแล้ว
ปิงป่ามาแล้วเนาะ
ที่ป่าเบิ่งหาดกลางป่า
อันนี้ไม่กินแล้วที่ปลาเขากินจุ่มมันละ กินดาดมันละ
จะเรือเหรอเอาใช่ไหม
ผมมีไปกินอีกตามมะฮง
ไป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 
อ่าตัว ปิงป่า
แห้มโคตร เลย
เอารถ ปวดเจ้ารถเนี่ยเจ้าจำซีนนะเออ เออใส่ถ้วยอันนี้เด้
มาเจียวอยู่กับคุณ
เหลือใจว่าบ่มีเกลือใส่นี่ล่ะ
อืมแซ่บแล้ว อันนี้เราบริเฮ็ดเอาเราซื้อเราเจียวกิน
อันนี้ซื้อเอา
เจียวลูกชิ้นอันนี้นะ
เออ
ลืมว่าบดคอกหมดเนาะ ยำเถอะ
หมดเลย บัดเมื่อเสียงมันนักเนาะ เฮ้ย
เออ มันเหมือนที่ใส่อย่างเงี้ย
อืม
ใส่ตำหู
ครับ แซ่บเนาะ อืมอืม
ดู
อืม
ไม่เท่าอุตส่าห์จักให้ละแต่มันมันคงโอ้ฟาดมาเกลือกับออกมา
จะพันฟ้า
หลายอันก็ลืมหลายอันได้ก็
โอ้กลับมา
จื้อมาทุกอัน
ป้าน้ำมันย่อยเวียดแป๊บแป๊บแป๊บ
มื้อนี้เรามีเจียวซ้ำรสชาติ
ป้าคุณน่ะ
เอาเนี่ยเอามาใส่นี่ไหมป่า
ห้ามพลาดนะคลิปนี้
โอ้เอามาให้จับอันอันท่ายจากบ้านนี่ป่านี่เบิ่ง นี่นะคน
คุณน่ะ ป้าทุ
ย่อยสิคาขนาด
<laughs>
อันสาเหตุที่มันไหม้นี่มันบ่มีอันเกลือเด้อ
น้ำมัน
แม่นเนาะ
เนาะ
คันมีเกลือนี้มัน ช่วยให้สุกไวขึ้นแล้วก็
เบิ่งดู
บ่ไหม้เนาะ
มันบ่ไหม้ไหม้แต่เป็น
ไหม้บ่ไหม้ทางใน
เออ
เลยค่อยนะกระก้างไม้ที่ใส่ขึ้นเขาย่างโคก
นี่ปลาหากะปิ
อีหมดไหม้
<laughs>
มันก็ย่างไปนั่นน่ะมือ
บ่เคยได้กินแบบ
หากะปิวะนี่
เออ
ย่านมันอันขาวเนาะถ้าเฮาบ่ใส่เลยเลยย่านขาว
ข่าวเดียวหมด
ใส่จริง
ขาวเดียวหมด
มาป้าละ
อู้อย่าฟ้าวอันนั้นเด้ออันนั้นน่ะอย่าฟ้าวขวะเด้อ จึงได้หาสิถ่ายรูปอ่ะเนาะนี่
เบิ่งหน่อยจับเอาดู
อันนี้ปิ้งเอาตัวนี้ปิ้งเอา
จับเอาดูแซ่บ
เอาปลาออกแม่
เออ
อืมอ่า
ๆมีสิบเอ็ดอันนะ โอ้ยอยู่พุ่นคูนึงอ่ะ
อันนี้เอาไว้ตีเมีย
<laughs>
ตีก็ค่อยกระดังได้ดังแปะแปะ
คุณน่ะ ป้าเป็นแต่แซ่บขนาด เดี๋ยวจักหน่อยมาทาเบิ้งตอนกินเลยเนาะทุกคนจักหน่อย
เอาอันนี้บ่พอว่าซั่น
อย่าฟ้าอย่าฟ้าหาที่ได้รูปเอาอย่างวะ
ตำเครื่องกันบอก ตำมันเออมา
เครื่องนั่งใจเสียด
<laughs> มาทาเบิ้งตอนกินเลยเนาะตอนนี้เรากำลังห้างเครื่องเนาะ
เอาอันนี้ก็คั่วใส่หม้อเลยต้มเลย มามากิน
มาทุกคนตอนนี้กาแล้วมื้อแล้วเนาะอย่างที่จุ่มเฮาเนาะ
กันกันมาได้กินอะไรกันก็คือว่าอิ่มอิ่ม
จุ่มเฮายังบ่ได้กินเนาะป้านี่
ใช่
ตำมังหุ
ประกอบมาแก้มังเงาะแพงล่ะ
ง ปิ้งปลา
สอง กินสองน้อย
ลูกซีนแล้วก็จุ่มจุ่มเฮายังบ่ว่าถึงเนาะเฮายังกินพันกับอันตำมังหุงแล้วก็ซื้อลูกซีนไปก่อนเนาะประมาณนี้เนาะปานกินดูปาน
โอ้ติดมือ
น้องปาน น้องปานมากับแม่เนาะ
กับแม่
เฮามาจากคน
เจ็ดคน
เจ็ดคนเนาะอันนี้เป็นอันเฮาเอิ้นว่าอันเด้อ
เอ้ยไพ่
ไอ้กงไอ้กงเอื้อยไผ่ไอ้กงกับเอื้อยไผ่เนาะ
ไอ้กงกับไอ้ มากับไอ้กับ
เป็นอันลูกของ ตูติ้งแม่น้องหนิง
ลูกของแม่
ว่าตูติ้งทุกคนบ่ฮู้ว่าแม่น้องหนิงจึงฮู้นะ
อันกับป้านางก็ว่าสินะเอื้อยของแม่บ้าง
มา เขาเอิ้นแต่ปาติ้ง <laughs>
อืม
มาเดี๋ยวเฮาซี
เออ นี่
มากินกันเลยเนาะทุกคนกินตากแดดได้เนาะ
คัดกันยังอีกอยู่ มันปึกนั่นก็ได้
หนาว
<laughs>
เอ็ดแนวคือเพิ่นด่า
อยากอยู่ไกลผัวเนาะ
ไปไปกินกิน
โอ้เริ่มกลิ่นก็อันนี้นะ
เองเฮ็ดบ่เป็นบ่ฮู้ก็ต้องได้ยอมเพิ่นด่า
โอ้ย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  ใครกันมาบอกนี่เรา โอ้
มันบ่มักแล้วจะค่อยได้แนวนี้
เอากินเพื่อหมดเด้อ เออปอมเอ็ดน้ำคือเสนะคะละ
เออน้ำกันน้อยกับกันเด้อ
นี่
ยิบ มีแค่น้อยนี่
ตานี่แน่
ขึ้นแม่
นัด
วัน
ควันมา เอาเด้อทุกคน
อือตัว ตัวควัน
อืม
อืม ไป ป้าฝืนได้ไหมลูก อืมอยู่บ่ได้เลย อาลีเอาเลย
เอาให้นะ
เออก็โหเด็ก
นี่แม่
อืมป่า เนาะ
รถออกดึงขึ้นมาใส่พี่บอก
อันนั้นเขามีคนอยู่เนาะจ้า
ตอนนี้เราก็ เก็บเครื่องเตรียมแล้วหมดแล้วเนาะ
เมื่อมื้อนี้เหรอมื้ออื่นพุ่นวะ
กำลังสิเมื่อเนาะทุกคน
บอกสิกลับเวียงมื้อนี้แล้วบ่รถ
กำลังสิพากันเมื่อเนาะ
มื้ออื่น
โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เราก็มีแต่มากินข้าวป่าเนาะถ้าทุกคนอยากเบิ่งบรรยากาศแล้วก็เบิ่งรายละเอียดสามารถไปเบิ่งที่
แม่ไปการตะกแตน เอามา อ้อมเฮือนอ้อมซ่านี่ก็มีโหลดตะกแตน
ช่องน้องรจนาลองสารได้เด้อทุกคนโอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของลี่สาวลาวลองสารเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปเนาะ
รถพร้อมกินไว้ โมง
คลิปนี้น้องลี่มากินข้าวอยู่
ง่าย
แคม
ด่านค่ะ
ด่านผาแซดเนาะ ส่วนวิวก็ประมาณนี้เนาะทุกคนถ้าอยากเห็นแบบชัดๆอยากเห็น คักๆกะ
ตอนหัวแรงมันตอนนั้น
อันยุบอยากเห็นลุ่มพุ่นวิวด้านลุ่มพุ่นก็สามารถไปเบิ่งที่ช่องน้องรจนาลองสารได้เด้อ
ขึ้นมาหลาย เลิกมาแล้วมันก็สู้นี้
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย